เด็กที่เรียนรัฐประศาสนศาสตร์ การจัดการภาครัฐและเอกชนเนี่ยจะเป็นเด็กที่ไม่อยู่ในวงจรของกฎระเบียบมากนัก จะมีครีเอทีฟมากกว่า จะมีการเรียนรู้ที่ทันสมัยกว่า แล้วก็หลากหลายกว่า
ในแขนงของเราเป็นการบริหารภาครัฐและเอกชน เมื่อคุณจบไปคุณยังสามารถเลือกที่จะเป็นภาครัฐก็ได้หรือภาคเอกชนก็ได้ ถ้าเบื้องต้นเลยเนี่ยเราก็จะสอนเป็นทฤษฎีเกี่ยวกับรปศค่ะ แต่ด้วยความที่เราเป็นหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเนี่ยค่ะ เราก็จะสอดแทรกความเป็นกลยุทธ์ในหน่วยงานองค์การอะไรต่างๆ ที่เป็นของภาคเอกชนเข้าไป เพื่อให้เด็กที่จบจากเราไปแล้วเนี่ยมีความทันสมัย
หนูชอบในการทำงานของรัฐ โอเคมันเป็นระบบซับซ้อน แต่หนูว่ามันมั่นคง
ผมชอบภาคเอกชน ซึ่งมันก็ตอบโจทย์กันที่ว่าในมุมมองของภาคเอกชนเนี่ยมันมีขั้นตอนการทำงานอะไรบ้าง หรือการดำเนินการยังไงบ้าง ในการที่จะเกิดเป็นหน่วยงานเอกชนหนึ่งขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าการจบสาขานี้ไปอ่ะมันเป็นการเปิดโลกกว้างทั้งสอง